มนิชกาเวนค่ะ
สวัสดีค่ะมลนิ ชาแนล ค่ะ มาเจอกันตอนเช้าๆจ้า
Äiti, mä tekin nopeasti.
กินข้าวด้วยจ้าเด้อมื้อนี้ได้เผื่อกิน
Äiti, mä tekin nopeasti.
จะเสียงดัง
Ei nopeasti se
ต้มยำทะเลรวมมิตรจ้า ปลากระป๋องวรยำกันเลยไว้ให้ละ จำป้อนอีละข้าวเหนียว ผักคือเก่าละค่ะผักสดมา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 กินนะข้าว เช้าน้ำเดียวจ้า มาได้จ้ามา ปลากระป๋องกันละ จักปีแล้วไม่ได้กินนะ3-4 ปี3 ปีแล้ว ไม่ค่อยได้กินปลากระป๋องไม่ค่อยได้ซื้อมา กุ้งเน้นๆค่ะ หั่นมาพริกเสือว่าเป็ด ก็จี๊ดก็จี๊ด ปลากระป๋องบนละ
อืม
ปลากระป๋องไหม ข้าวเหนียวไหม หนอง เหนียวจักอย่าง ขึ้นมาขึ้นมาเลยมา ออกกำลังกายอยู่นะ
Katsomme jumppaa. Ai katso.
มาจะมาโอ้ ปวด
Ai katso.
ปวด
Ai katso.
มาจะมาแซ่บๆน้ำเดือ ปลากระป๋องไม่ได้กินโดนแล้วแซ่บ ข้าวเหนียวจุดเนื้อ
Mamma. Mamma.
ช้อนบ้านเฮามาสดดีกว่า มาจ้ามา แซ่บๆจ้า
Ja laittakaa
เอาบ่วงบ้านเฮามาสด
äitille
คือว่า
subscribe ja äitille.
กินดูดูดูทุเรียน ข้าวเหนียวไหม แซ่บอยู่นะ มาจะมา ปลาหมึก ต้มยำรวมมิตรทะเล ปลาก็ได้อยู่ ไม่อยากมาหั่นต้มสดเดี๋ยว แบบนี้
Shake.
จะเช็คทำไมลูก
Mä sekoitan, koska minä haluan maistaa se tosi sekoittava. Niin kuin Coca-Cola.
เอาข้าวเหนียว เปิดทีวี มาจะมา แซ่บ โอ้ยมาคิด
Sitten olen tosi, tosi nälkässä syö kaikki.
รอไปด่วน
Joo, ruoka ja jumppaa.
<laughs>
Tuolla piknikpaikasta.
ไหน
Ja tuolla on paljon ötökköitä. Niin kuin mua kusettaa.
เขาจิตมือ กุ้ง กุ้งปูอัด ปลาหมึกได้สองอย่างปลาหมึกขาวกับปลาหมึก สีน้ำตาล
<laughs>
อาจจะมาข้าวเหนียว
Mosquito, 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 mosquito.
มะเขือเทศกับหวานผัก หอมกับหวาน เอาเดี๋ยวอำลำ
Mä tykkään Elsaa. Opettaja Elsa on ihan kaunis.
ปลาหมึกกับแซ่บ
Opettaja on Elsa. Mä tykkään Elsa opettaja.
วันนี้กินทะเล <laughs> ไม่ได้ไปเที่ยวทะเลก็กินทะเลที่บ้าน <laughs> จะมา พี่น้องทุกท่าน ทุกประเทศ FC ทุกท่าน FC ทุกประเทศเด้อจ้าเด้อ Hello guys, come to eat with me. Today we have ต้มยำ Thai food, ต้มยำ seafood, very yummy. <laughs> ปลากระป๋องกินค่ะ ปลาหมึกกับตัวใหญ่ ปลาหมึกขาวๆตัวใหญ่ที่เขาออตลอดนะ เขาก็หั่นมาหั่นเสื้อถุง อัดแข็งมา ฟินแลนด์หาได้สดๆเนี่ย แต่ว่าไม่เห็นนะ ไม่ค่อยเห็นได้สดๆนะ อยู่5 ปีแล้ว 4-5-6 ปีแล้วยังไม่ได้เห็นอยู่ ก็ซื้อมันได้ ส่วนมากก็อัดแข็งมา ปลาดุกก็อัดแข็งมา ปลานิ่มก็อัดแข็งมา ทุกอย่างเห็นแต่อัดแข็ง ปลา เพราะว่ามันเป็นอาหารบ้านเขา มีอัดแข็งมันปลาสดอยู่ ปลา แซ่บแซ่บ ปลากระป๋องก็แซ่บ หวานพาเลย
Girls, I have the answer key.
อืมอืม
So cold. It's very hot here.
ไม่กิน
I need to turn on the air conditioning. Give the remote control to
เรามากินอันนึง อ่ะซีเรียลแล้วก็ข้าวปุ้นก้อยใส่น้ำปลา <laughs> แล้วก็กล้วย
It's finally cool.
เพิ่นกินเมื่อเช้า
Stop! Oh no, I froze her. What should I do now? I know. I need to turn on the
ผักกับกรอบกรอบ ข้าวเหนียวก็ติดมือติดมือ
warm air.
กินอยู่เกือบซุมื้อรถ มันติดมืออยู่
Hello, Mavis. Hi, Jane. Do you know where Rose is? Rose?
ไม่ได้ต้มหลายต้มถ้วยเดียวนะเพราะว่ากินผู้เดียว
Girl, I'm sure we'll
หมอก็ไม่กินเผ็ด กินเผ็ดอยู่ค่ะไม่ได้เผ็ดปานนี้นะ ไม่น้อย เพราะเป็นกระใส
I have no idea. I get it. Wow, they have so much food. I have an idea. My precious, it's your time. Good, they can't see me. What's happening? I don't know.
สุดยอดสุดยอด
Maybe this is a
ต้มยำ
Jane! Wait, insomnia! No!
ต้มยำนี่ก็ไม่ได้กินดูเลย
Stop! Insomnia! Oh, these pranks again. I'm late.
กุ้งเนี่ยกินตลอดอยู่เพราะว่ากุ้งซื้อมาไว้ถ้ายำกินมาม่ากินเถอะก็ ยอดไป3-4 ตัว5 ตัวก็แล้วแต่
Hey! Oh, you shameless trickster!
ลูกชิ้นเบิดกินละอ่ะ สิได้เอ็ดลูกชิ้นไว้ถ้าแช่ตู้เย็นไว้ถ้าเสิร์ฟมามงมาม่า เสิร์ฟละมงละเมงอะนะ
Give that to me and get away already!
ไอ้ลูกชิ้นไว้ เบิดละ ถ้าตู้เย็นไว้กับเบิดละ
Bring Leo back!
ว่างๆจะเอ็ดไว้จะมืออยู่
Oh, it's you and your tricks again.
อาทิตย์นี้แล้วก็อาทิตย์หน้าเฮ็ดงานต่อเดียว
Is I have
แล้วก็เดินหน้ากับเปิดเดน วันที่1เดือนหน้า
Well, that's all. It's time to go home.
เขาจดหมายไม่ได้มาอยู่จะได้ไปเมื่อเรือ
Everything is clean.
ต้องเป็นคิว แต่เฮานะไปเมื่ออื่น
Where are the answer keys?
โอ้เฮานะไปเดือนหน้า โอ้เปิดโรงเรียนนะเปิดเดือนหน้า
They should be right here. Oh no!
อิ่มแล้ว
This is you! Stop! Shame on you! I'm so hungry!
แบบแซ่บจ้าแซ่บแซ่บต้มยำจ้า
Almost no blood left. Who should I fight?
ของถ้วยผู้เดียวเลย เปรี้ยวจี๊ดใส่มะนาว2 บิน
Hold on, Harry!
บางทีก็ซอยเสือห้าโดย
Vampire?
ท่านกำลังเพชรนะ
Oh no, my bag! Who will I
เพชรประเทศเลยพวกประเทศเวียดนามบอกประเทศฟิลิปปินส์
You.
เพชร มันมาจากจีน ส่วนมากว่า ฟินแลนด์เขานำเฮานะเวียดนามฟิลิปปินส์ จีน
It's time to get out.
นำของเฮาของไทยไม่ค่อยเยอะ ได้อยู่แต่ว่ามีหลายคือเวียดนาม สิหลาย
Oh, I don't wanna kiss now.
ฟิลิปปินส์ก็ยังมีทันได้เฮาเรือ
Oh, it's morning.
เวียดนาม
Oh, I don't wanna kiss now.
Ah, my hair is messed up again. Fitz, would you mind
แล้วก็ร้านขายร้านไทยร้านขายของไทยนะ ของเวียดนามของเอเชียนะส่วนมากกับฟิลิปปินส์ได้เปิด
Well, it's done. You look amazing.
ฟิลิปปินส์คนจีน
See? What?
พวกอาหรับนี่เขาก็ขายเพื่อ โซมาเลียพวกอาหรับพวกอะไรของเราอย่างเงี้ยพวกทั่วไปเท่าไหร่วะ
Don't work for me.
แต่พูดถึงเขาเน้นไปทางภาคเขา ไปทาง ประเทศเขา ขายแบบ ของแบบ ของไซของใสของเขาหลายกว่า ที่จะเป็นของไทยของเวียดนามของฟิลิปปินส์นะ ถ้าร้านเวียดนามนี่จะ นักไปทางของเวียดนาม ของไทยก็สิปนเปื้อไปน้อยๆ
Not so fast. Nothing comes free. No problem. Take it. Well, how much for today?
อิ่มแล้วตอนนี้อิ่มแล้ว
What's that?
เหลือแต่มาคิด <laughs> แซ่บหลาย
Oh my god.
Happy anniversary, love. Wow.
เอาละ
What?
เอาละ
Nämä meidän minua ja ällöttävää.
คลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะคะเด้อเจอกันใหม่คลิปหน้าด้วยค่ะ ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุก subscribe ทุกการติดตามนะคะเด้อ ขอบคุณหลายๆอย่าลืมกดติดตามกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้หน่อยด้วยค่ะเด้อกดกระดิ่งน้ำด้วยค่ะจะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆที่จะเอามาด้วยค่ะเด้อขอบคุณหลายๆค่ะ
กดไล ค์ ทำสีใจค่ะ
เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ Thank you for watching.
Thank you very much.
See you next time. Bye bye.
Bye bye. Mä menen painamaan nappula.
คนสวยสิไป กด <laughs> แม่ไม่ได้เอารีโมทเลย